วัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกับพี่อีทอยู่ที่สวนนะคะพี่อีทไลฟ์สไตล์ค่ะ พบที่สวนนะคะ ลงสวนค่ะยามเย็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ของเราก็จะพามาดูสวนนะคะสวนที่บ้านนี่เองนะคะ นี่นะคะของเราก็เป็นสวนนะ ช่วงนี้ก็ปลูก มีมะละกอแล้วก็ ต้นหอมนะคะ มีต้นหอมแล้วก็ มีแตงกวานะคะแตงกวา เห็นแล้วก็ เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่ ปลูก คือลูกดกนะคะลูกดก ปลูกไม่เยอะปลูกไว้ทานในครัวเรือนกินในครัวเรือนของเรานะคะ นี่นะคะแตง ห่างหายไปนานนะคะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะคิดถึงนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็ เป็นส่วนที่เราปลูกเองนะคะ นี่นะคะแตงของเราดกมากเลยนะคะเก็บไปสองรุ่นแล้วนะคะสำหรับแตงของพี่อีทนะคะป่าแตงของเรา เสียงจะเจียวจ้าวไปหน่อยนะคะเสียงเจียวจ้าวไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นป่ามะเขือนะคะป่ามะเขือเปราะของเราสำหรับถั่วพุ่มของเราก็รื้อไปกำลังจะรื้อนะคะเพื่อที่จะปลูกใหม่เนาะ เพื่อที่จะปลูกใหม่ ค่ะอันนี้ก็คือ มะเขือเปราะของเรา นะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะที่สวนตอนเช้าก็จะยุ่งงานหลายอย่างไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะ นี่แหละค่ะ สลับแปลง แตงของเรา ป่าแตง นี่นะคะ นี่นะคะลูก โอ้ลูกสวยอยู่นะคะ เก็บได้หลายรุ่นแล้วโอ้ กำลังปลูกใหม่อีกแปลงหนึ่งนะคะผักของเราปลอดภัยนะคะไม่มีสารเคมีเพราะว่าปลูกค่อนข้างจะ เพื่อสุขภาพนะคะภายในสวนของเราก็จะไม่ได้ก็คือใช้วัสดุธรรมชาตินะคะปุ๋ยคอกนะคะของเรานะคะส่วนนั้นก็จะเป็นตัวบ้านแต่ว่าส่วนนี้ก็ จะเป็นสวนนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมทั้งสามท่านในเวลานี้นะคะทักทายกันได้คุยกันได้นะคะ นี่แหละค่ะชมบรรยากาศนะคะยามเย็นของเรานะคะ เอ่ออาจจะทำงานมาเหนื่อยๆนะคะแต่เมื่อเราลงสวนเราจะเห็นความสดชื่นนะคะเราจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ ผลผลิตที่เราปลูกนะคะ เห็นวิวธรรมชาตินะคะ สวยมากเลยขอบคุณนะคะสำหรับ อ่า ที่เข้ามาทักทายคุยกันนะคะ ทักทายคุยกันพี่อีทไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะ ไปทำมันอื่นนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ แตงของเรา วิธีการง่ายๆนะคะสำหรับการปลูกแตงกวา เพราะว่าเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะ ไม้เลื้อยก็จะชอบอ่า ต้องทำทำซุ้มให้เขานะคะ ขอให้มีไม้แค่นั้นเองนะคะ ไม้ของเราก็เก็บวัสดุธรรมชาตินะคะ ที่อยู่ในสวนภายในสวนของเรานะคะ ซึ่งค่อนข้างจะวิธีการง่าย ๆนะคะ ในการปลูกพืชนะคะ ปลูกแบบแบบดั้งเดิมนะคะ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ วัสดุก็ตัดนี่แหละค่ะ ไม้อยู่ข้างสวนของเรา เสียงค่อนข้างจะดังนะคะ เสียงรอบบริเวณรอบบ้านของเรานะคะ นี่นะ ขอบคุณนะคะ ถ้าขนาดนี้เก็บเอาไปตำจะอร่อยนะคะสลับแตงนะ แตงกวานะถ้าขนาดนี้นะสลับต้นนี้ก็จะลูกนี้ก็ยังลูกเล็กอยู่นะคะ ลูกเล็กอยู่ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ ส่วน เป็นส่วนของปลูกแตงนะคะ แต่ว่าส่วนนี้นะคะ เราก็จะปลูกสำหรับ สำหรับต้นหอมนะคะ เรากำลังเตรียมแปลงนะ ส่วนนั้นก็เป็นหอมที่เราปลูกแล้วนะคะ เป็นหอมแบ่งเลยนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศของเรานะคะ อันนี้คือหอมแบ่งเลยที่เราปลูกนะคะ เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นต้องรดน้ำช่วงนี้ก็ไม่ได้รดน้ำเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของเราก็ ใช้นี่แหละค่ะ น้ำ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าจะต้องขุดแปลงส่วนนี้นะคะ เพื่อที่จะปลูกใหม่นะ นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นถั่วพุ่ม ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์ให้นะคะ ค่อยๆทำสิ่งเล็กๆนะคะ สิ่งเล็กๆ แต่ว่าพี่อีทขาดความสม่ำเสมอไปช่วงหนึ่งนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็จะเกิด ปัญหามานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราสู้แล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ ความสม่ำเสมอจะให้ช่องเติบโตนะคะ พี่อีทไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นานเลยทีเดียวนะ นี่แหละค่ะ นี่ก็จะเป็นตอมะม่วงนะคะ ส่วนตอมะม่วงก็จะมีเหตุเกิดแบบนี้นะคะ ธรรมชาติ นะ อันนี้คือเก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปแล้ว นี่แหละค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะสำหรับสำหรับสิบเจ็ดเพื่อนๆนะคะสิบเจ็ดคนนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ นี่แหละค่ะ ยามเย็นนะคะ อยู่ในสวนนะคะ ค่อนข้างจะ เงียบนะคะ ก็เงียบแล้วก็มีเสียงนกนะ เสียงนกยามเย็นนะคะ ร้องหาคู่นะคะ รู้สึกเจ้านกจะมาร้องหาคู่หาเพื่อนนะคะ อยู่ต้นลำไยนะคะ อยู่ต้นลำไยนู่นนู่นนู่นบินไปนู่นแล้วนะคะนู่น นั่น มะละกอของเราก็ดกนะคะมะละกอถ้าเยอะเกินไปเราก็จะปล่อยให้มันสุกนะคะแล้วก็ส่งแม่ค้านะคะเพราะฉะนั้นพืชผักต่างๆที่อยู่ในสวนของเรานะคะก็จะ เก็บส่งแม่ค้านะคะที่มีขาประจำกันนะคะ มะเขือไม่พอส่งนะคะสำหรับมะเขือก็เราก็ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะปกติก็จะปลูกทานนะ ปลูกทาน ในครัวเรือนปลูกกินนี่ละ ตะไคร้ก็มีนะคะกอตะไคร้ฝั่งนู้นก็จะเป็นกอใหญ่หน่อยนะคะ กระเจี๊ยบก็มีนะคะสำหรับกระเจี๊ยบสวนของเรานะคะโอ้ดูนะ กาหรือนกเนาะ นี่แหละค่ะท้องฟ้าท้องฟ้ายามเย็นนะคะ เห็นธรรมชาตินะคะ ทักทายคุยกันนะคะขอบคุณนะคะ คุณฟุกปสามทักทายค่ะสวัสดีค่ะคุณฟุกค่ะขอบคุณนะคะมาเป็นกำลังใจสำหรับพี่อีทนะคะขอบคุณนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะกำลังฝึกไลฟ์นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะกำลังใจดีๆที่มีให้กันตลอดนะสำหรับพี่อีทก็ อ่า อยู่ที่นี่นะคะอยู่ที่สวนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะปกติตอนเช้านะคะปกติตอนเช้าก็จะลงสวนนะคะก็คือขุดแปลงมั่งแล้วก็ปลูกผักมั่งนะคะซึ่งซึ่งก็เป็นวิถีธรรมชาติของเรานะคะในส่วนที่เราได้ทำนะคะในการ ได้ออกกำลังกายนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือจิตใจของเราแล้วก็สุขภาพของเรานะคะที่ทำให้เรานะคะได้ร่างกายของเราก็จะสดชื่นไปด้วยนะคะ โอ้เย็นนี้ไม่ใช่จะได้เมนูไปตำแตงแล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชมกันสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะคะก็จะเก็บแตงนะคะไปทำกับข้าวเย็นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเราจะปิดตรงไหนหนอ คือเราคือ อ๋อ ตรงนี้